เอาละสวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ <coughs> วันนี้ก็ <laughs> อยากจะกินอาหาร บ้านๆสไตล์ลูกทุ่งที่ผมชอบ วันนี้อยากจะทำยำปลาจ่อมครับ พอดีผมน้าน้อยก็ให้ปลาจ่อมมาอ่าให้กุ้งสดมากุ้งตัวเล็ก แต่ว่า ให้มาเยอะผมก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งไปทำปลาจ่อมแล้วทีเนี้ย มันได้ที่ละ ก็จะทำการยำนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนยังยัง เคยกินปลาจ่อมกันเปล่านะ แต่ว่า ของผมผมผม ยังชอบมันไม่เลิก อ่าละครับ นี่ฮะเป็นปลาจ่อมไซส์ใหญ่หน่อย แล้วขั้นตอนการยำของผมก็ไม่ได้มี อะไรมากนะครับไม่ยุ่งยาก ของหมักดอง ทีนี้มาเริ่มทำเลยนะครับ อันดับแรกก็ เอาปลาจ่อมออกมาแล้วก็ชิมก่อน อืมโอเคหอมข้าวคั่ว แต่ว่า ความเปรี้ยวยังไม่ถึง อันดับแรกที่จะใส่ก็คือ ตะไคร้ซอยนะครับ ได้ตะไคร้อ่อนมาก ตะไคร้จาก บ้านพี่บางอ่อน ได้ใจ ตับแรกก็ใส่ไป ตะไคร้นะครับ แล้วก็ หอมแดง ผมใช้ตะไคร้หนึ่งต้นนั่นนะครับ แล้วก็หอมแดงนี่ประมาณสัก สี่หัว โหเยอะละสามหัวก่อน อืม ต่อไปก็กระชาย แม่บอกทำอาหาร พวกนี้ต้องใส่กระชายหน่อย เพราะว่า กันมันเสาะท้องนะครับ ตบกระชายเลย ตบไม่ต้องยั้ง แล้วก็ซอยละเอียด กระชาย แล้วก็ใบมะกรูด ซอย สมัยก่อนตอนที่ ยังทำนาอยู่นะครับ ถึงเวลาเราก็ไปยกยอ ได้ปลาซิว ได้กุ้งอย่างเงี้ยครับ ก็มาทำปลาจ่อมเก็บไว้กิน ใส่กระชาย ตะไคร้ หอมแดงซอย ลงไปแล้ว ต่อไปก็ พริก ซอยพริกนะครับ หืม เสียงดังมาก นี่เลย อะไรอีก และความเปรี้ยวยังไม่ถึงนะครับ ผมจะใส่มะนาวเพิ่มไป หนึ่งซีก โอ้โห แล้วก็ผงอูมามิ นิดนึงเพื่อความนัว อย่าไปใส่เยอะฮะ ขนร่วงหมด ทีนี้ก็ยำ หอมรันจวน หอมสามารถแปดบ้านเลยเนี่ย ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าทุกคน ยังยังกินปลาจ่อมอยู่หรือเปล่า กุ้งจ่อมอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่า นานๆทำกินทีฮะ อร่อย ว้าว ลงตัวเป๊ะ แล้วก็ สไตล์ผม ลูกโดด พริกขี้หนูสวน ถ้าชอบเผ็ดมากก็ ตักเคี้ยวไปเลยนะฮะ แซ่บ จิ๊ดจ๊าดได้เหงื่อ <laughs> ใส่เยอะๆเลยครับ เพราะผมชอบ <laughs> เอาละ ชิมอีกที ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง เปรี้ยวอีกนิดนึงนะครับ อืม หอมมาก บางสูตรจะใส่พริกป่นก็ได้นะครับ แต่ว่าทีเนี้ย ผม ผมเอาแค่นี้ผมพอละ ส่วนบางสูตรใส่พริกป่นก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าบางทีผมก็แอบใส่ อร่อยดี จัดจ้าน เวลาปรุงเมนูแบบนี้กินนะฮะ เจริญอาหารดีเหลือเกิน <laughs> น้ำหนักตัวพุ่งพรวด แต่ถ้ายำแบบนี้นะครับ อย่า อย่าลืมใส่กระชายนะครับ แม่บอกว่ากระชายเนี่ยช่วยป้องกันการเสาะท้องได้ครับ การท้องอืด เหมือน แก้กันนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เอาละทีนี้นะครับ นี่ครับ ได้แล้ว เมนูสำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผักมากมายเน้นมะเขือ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ไปกินข้าวก่อนนะ